ทำไมต้อง OK Furniture
บริษัทของเราไม่ทิ้งงาน แม้จะเจออุปสรรคแค่ไหนก็ตาม
เรามี interior ที่มากด้วยประสบการณ์ สามารถออกแบบได้หลากหลายสไตล์ อาทิเช่น มินิมอล สแกนดิเนเวียน โมเดิร์น ลักชัวรี่ คอนเทมโพรารี คลาสสิก โมเดิร์นลอฟ มูจิ โครเรีย หรือสไตล์อื่นๆ ตามที่ลูกค้าต้องการครับ
ประเมินราคาหน้างานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมทั้งช่วยวางแผนงบประมาณให้กับทางลูกค้า
ค่าออกแบบราคาเข้าถึงง่าย และสามารถนำไปเป็นส่วนลดในการเซ็นสัญญาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
Interior ของเราคุยง่าย ไม่กัด พร้อมให้คำปรึกษาและคำแนะนำกับลูกค้าเสมอ
เรามีความน่าเชื่อถือ เพราะเรามีทั้งโชว์รูม มีออฟฟิศ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูผลงานได้ การันตีผลงานที่ผ่านมามากกว่า สองร้อย หลังค่ะ
เราออกแบบผลิตและติดตั้งด้วยตัวเอง เพราะเรามีโรงงานของเราเอง ผลิตจากทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี
เรามีผลงานออกแบบให้บุคคลที่มีชื่อเสียงดารานักร้องมาแล้วมากมาย อาทิคุณแอนอรดี คุณจ๊ะอาสยาม และคุณฮายอาภาพรครับ
เรา service ถึงที่มีบริการครบวงจร ตั้งแต่ให้คำปรึกษาออกแบบและผลิตติดตั้ง มีบริการ service หลังการขาย มีจานฮวงจุ้ยให้ด้วยนะ
ในวันที่มีการเซ็นสัญญา เราจะนัดลูกค้าเข้ามาสรุปแบบ ทรี ดี ทุกครั้ง เพื่อความถูกต้องและแม่นยำค่ะ
เราจะสรุป material ทุกครั้งก่อนที่เราจะสั่งผลิตงานจริง
ทุกชิ้นงานประเภท Material เราจะมีตัวอย่างให้ลูกค้าได้ดู เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นภาพและสีที่ชัดเจน ก่อนที่จะผลิตงานทุกชิ้น
Material ทุกชิ้นงานของเรามีคุณภาพ มีมาตรฐาน และมีความหลากหลาย ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของลูกค้า
ในส่วนของงานหินไม่ว่าจะเป็นหินอ่อน หินควอตซ์หรือหินแกรนิต เราจะพาลูกค้าไปเลือกชมด้วยตนเอง เพื่อให้ตรงกับความต้องการ พร้อมทั้งให้คำแนะนำให้เหมาะสมกับการใช้งานมากที่สุด
พวกเรา OK Furniture ยินดีต้อนรับค่ะ